ขอโทษด้วยนะ ทุกคนพอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย บางทีการลงคลิปอาจจะผิดปกตินิดหน่อยนะ แต่ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ทุกคน รู้เรื่องนั้นกันไหม ได้ยินว่าเมื่อไม่นานมานี้มีปีศาจปรากฏตัวขึ้นที่เขตชานเมืองละ หา ส่วนใหญ่พวกปีศาจจะอาศัยอยู่ในที่ที่ไม่มีคนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ได้ยินว่ามีเรื่องลับสุดยอดที่พูดกันในวังด้วย มีบางอย่างถูกไฟคอกที่นั่น ที่สำคัญกว่านั้นดูนั่นสิ รถม้าของตระกูลเดเวนโล ท่านดายุกเวนโลยังเหมือนเดิมเลยแฮะ ที่สำคัญกว่านั้นคือคนที่มาด้วยต่างหาก นายไม่ได้ยินข่าวลือนั้นหรอ คู่หมั้นของท่านดายุกเวลโลน่ะ ได้ยินว่าเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่ได้หัวใจท่านดายุกเวนโลไปแล้ว แต่ก็ยังทำให้องค์รัชทายาทลุ่มหลงอีก อะ ระวังหน่อยสิ แผนสูง ค่ะขอบคุณค่ะ แต่ถึงยังไง เธอก็ดูอ่อนแอซะขนาดนั้น จะเอาชนะเซเลเนียฮอวินได้งั้นเหรอ สายันสวัสดิ์ค่ะทั้งสองท่าน สายันสวัสดิ์ ท่านดายุกเวนโลกับเซเลเนียฮอวิน เหรอ ผู้หญิงคนนั้นคือใครน่ะ เห็นว่าเป็นคู่มั่นนะ มันยังไงกันแน่ละเนี่ย มาจากที่เดียวกันแท้ๆ แต่รถม้าของฉันมาถึงช้ากว่าก้าวหนึ่งสินะคะ งั้นก็เข้าไปพร้อมกันเลย วุ่นวายกันชะมัด ถึงจะเป็นเรื่องที่คาดคิดไว้แล้วก็เถอะ เอาละ มาทุ่มเทและตั้งใจ เพื่อสร้างความวุ่นวายกันเถอะ เลดี้โบลาเชกจะได้ชมห้องของนักเวส และใครล่ะจะได้ชื่นใจที่ได้เห็นเลดี้ที่กำลังทำแบบนั้น เซเลเนียก็จะได้รับอำนาจในการสืบสวนเหตุการณ์ไฟคอก ทุกคนนั่งลงแล้วก็ดูกระดาษที่แจกให้นะ ฉันวางแผนชั้นเลิศเอาไว้แล้ว เลิกมองฉันด้วยสายตาไม่ไว้วางใจสักทีเถอะ แล้วมาดูนี่ ละครเรื่องนี้มีชื่อว่าบทสรุปของความหึงหวงในเทศกาลเก็บเกี่ยวอันยุ่งเหยิง ก่อนอื่นไคลัสต้องเข้างานเลี้ยง ไปพร้อมคู่ควงอย่างวาเลรี ส่วนเซเลเนียก็ให้เข้างานมาในฐานะคู่ควงของฉัน เมื่อบรรยากาศรอบตัวไคลัสกับวาเลรี เริ่มหวานแหววได้ที่ เซเลเนียก็ปรากฏตัวขึ้น ด้วยสายตาที่แสนโศกเศร้าของคนรักเก่า และพาตัวไคลัสไป จากนั้นในระหว่างที่ทุกคนในงานกำลังสนใจทั้งสองคนอยู่ ฉันกับวาเลรีจะไปที่ห้องทำงานของนักเวท ง่ายใช่ไหมล่ะ แต่การแสดงนี้จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างใหญ่หลวงเลยละ เพราะมันจะกระตุ้นให้ผู้คนจินตนาการกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บรรยากาศระหว่างไคลัสกับวาเลรีก็ออกจะดี แต่กับเซเลเนียนี่เป็นคนรักเก่าไม่ใช่เหรอ แล้วที่พวกเขาออกไปด้วยกันล่ะ หรือว่าดีกันแล้ว แล้วองค์รัชทายาทกับวาเลรีหายไปด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมองค์รัชทายาทถึงส่งรถม้าไปให้เซเลเนียล่ะ ถึงจะชอบพูดแบบทีเล่นทีจริงไม่เลิก แต่เขาก็วางแผนได้ไม่เลวเลย ขอแค่ทำให้ดีก็น่าจะสำเร็จตามแผน องค์รัชทายาทเสด็จแล้วพะยะค่ะ องค์รัชทายาทในงานพิธีการดูเป็นคนละคนอย่างคาดไม่ถึงเลยนะคะ ทั้งเคร่งขรึมและดูน่าเชื่อถือ ตัวตนที่แท้จริงของเขาคือแบบไหนกันแน่คะ เป้าหมายของหมอนั่น คือการเป็นองค์รัชทายาทที่เด็ดเดี่ยวและน่าเชื่อถือสำหรับทุกคน รวมทั้งการยับยั้งไม่ให้เกิดความวุ่นวายในอาณาจักรด้วย เพราะงั้นตัวตนที่แท้จริงจึงไม่ใช่ทั้งสองด้านนั้น ถึงจะทำเป็นสบายใจแต่จริงๆแล้ว คงจะกระวนกระวายแทบบ้ากับสถานการณ์นี้ที่ถ้าทำพลาดแม้แต่นิดเดียวก็สามารถทำให้ประชาชนทุกคนสับสนอลหม่านได้ พอกันที พอแค่นี้แหละ ฉันทำเท่าที่ทำได้แล้ว ฉันจะเลิกเรียน ฉันไม่มีพรสวรรค์เหมือนนาย ฉันเกลียดการขยับตัวเยอะๆแบบนี้อยู่แล้วด้วย วิชาดาบไม่เห็นสนุกเลย ระวังตัวไว้ด้วย เพราะหมอนั่นเป็นคนที่ไม่ยอมเปิดเผยความในใจเลยแม้แต่นิดเดียว